เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากาย เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกลานครับผม เอา คลิปนี้ ลากดินยาวๆลากดินจุกๆกับไอโนเวทเขียวครับ คูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เวทถุงล้อสีเขียวๆ ทำงานไฮหนึ่ง ถอยหลังไฮสอง แล่นำทางไฮสี่ ดันมาคูบา โอ้ยเนี่ยใดวะดันสองบาทมันจอดอีกแล้วครับ พักเที่ยงก็ไปละสองชั่วโมงกว่าแล้ว โอ้ยสั่งคอนเทนต์ตลอดเพิ่นนี่เว้ย ลากเต็มเต็มใบมาโซ่พี่น้องนี่ไม่ยักก็เดียวดิเฮ็ดเดียวไหนก็ เออเออ เหมาแปดพันเขาต้องให้มันมุมมือได้เอา สองขั้นเอา เอาขั้นละสี่พันพ่อ เฮ็ดเลนเฮ็ดหัวไปครับซ้ามันคำ <laughs> หน้าสองไห้พี่น้องเอ้ย จากหน้าหาไห้เฮ็ดเป็นเป็นสองไห้ครับ ไห้ใหญ่ไห้หนึ่งไห้น้อยไห้หนึ่ง เออ เออจังสี่นี่แม่เว้ยคาดิน คาบักคัก นั่นนั่นมันต้องถือให้ถือดา มันจังแห้งรถนี่ ฮะ
เออเออสองหมื่น
ไปยัง
สองพันที่สองหมื่นที่สาม
เฮ็ดมันสิแล้วไว้โพดเขาสิเฮ็ดให้มันคำติ เฮ็ดให้นี่แล้วกันนะไล่น้ำสร้างเรียบไล่ลงไปข้างบนให้มันเป็นไฮเดียว
ต่ออยู่คงอยู่ขาเขาออกบ่ได้
โอ้ยต่อหน่อยหนึ่งสองต่อสามต่อนี่ก็ออกแต่ว่านนี้
ไม่ถึง
ฮะ
เนี่ย
เมื่อแล้ว
ไกลได้อยู่
เดี๋ยวมาใกล้ดิ
ใส่เสื้อไว้โป๊
หารอหาเที่ยวดีๆที
กินข้าวบูคือคือเอายังใส่วะตาย บอกเห็นเจ็บจริงเลย
เนินไปเฮ็ดแนวอื่นเลยเจ็บที่
มัน
มันซ้อมแอวหรือเปล่า
ว่าเดี๋ยวตื่นอยู่
โอบดินล้นล้น
ยังคนละสั้นความแรงก็ไอ้หนุ่มเวทแดง
เขาไปอ่านในหอยูทูบเขาก็ได้ เกี่ยวกันบ่ติดเขาเรื่องนี้
<laughs> ฮะ โอ้ ฮะ ไปยังเกาะ
ได้มันจะไข่
สามไห้บอกว่า
โอ้แต่สามให้มันให้เดียว
เออมันไว้หนีกันดอกหน้ามันมันเลิกแต่เก๋มัน
มันเลิกแต่แกน
แม่นเขาสิให้น้ำมันออกไปหุ่นมันออกบ่ได้เขาก็เลยไล่ใหม่ ฮะ ล่มแห้งหลาย มืออนสิมาหอดเฮาบ่อยากล่ม แน่ จอดอีกแล้วลูกพี่แล้วจอดเฮ็ดหยังวะ เหี่ยวบ่ ให้จอดเสกรถ